เปิดใจอ้อน เกวลินลาออกวงการชีวิตหลังแต่งงานแทบไม่เหลือเค้าเดิมเลยละค่ะอ้อน เกวลิน 10 ปีที่ลาวงการเปิดใจนางเอกเจ้าน้ำตาเจ้าของเพลงอมตะรักเธอไม่มีวันหยุดค่ะแม้จะห่างหายจากวงการไปนานกว่า 10 ปีแต่ถึงอย่างนั้นแล้วชื่อของอ้อน เกวลินก็ยังคงเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากแหละค่ะสำหรับบทเพลงฮิตที่เรียกได้ว่าหากใครไม่รู้จักเนี่ยคงจะเฉยมากๆกับบทเพลงรักเธอไม่มีวันหยุดก็คงจะเป็นที่พูดถึงในกลุ่มของแฟนคลับแฟนละครอยู่บ่อยครั้งละค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคำถามที่ว่าเมื่อไหร่เจ้าตัวจะยอม comeback กับการสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้แฟนๆได้ชมกันอีกครั้งซึ่งในวันนี้ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสเจอกับสาวอ้อน เกวลินขณะที่เธอไปร่วมงานเปิดตัวซีรีส์ Brother รักน้องชายรักนายครับผมจึงได้เข้าไปอัปเดตชีวิตความเป็นอยู่ของเธอกันสักหน่อยละค่ะหลังจากที่เธอห่างหายไปนานหลายปีซึ่งอ้อน เกวลินนั้นก็บอกเอาไว้ดังนี้ค่ะอย่างช่วงชีวิตที่ผ่านมาไม่ได้รับวงการบันเทิงเลยอ้อนก็คือหันไปทำงานในด้านธุรกิจค่ะเป็นนักธุรกิจทำหลายสิ่งหลายอย่างพอสมควรเลยแต่ที่เป็นงานหลักที่สุดคือการเลี้ยงดูลูกคืออ้อนเนี่ยเลี้ยงเองเป็นแม่บ้านเองเรียกได้ว่าทำทุกอย่างเลยแล้วก็นี่แหละค่ะเจียดเวลากับการมารับละครอีกครั้งหนึ่งถามว่ามีโอกาสไหมที่อ้อนจะกลับมารับงานเป็นจริงจังเหมือนเดิมคือมันก็ขึ้นอยู่กับทุกคนด้วยค่ะว่าทุกคนอยากเห็นอ้อนมากขึ้นหรือเปล่าและส่วนหนึ่งที่ทำให้อ้อนกลับมารับงานอีกครั้งในวันนี้จริงๆเนี่ยอ้อนก็ยอมรับนะคะว่าเพราะมีแฟนๆถามกันมาตลอดว่าอ้อนจะกลับมาไหมคิดถึงละครคิดถึงงานเพลงซึ่งอ้อนก็แบบว่าเอะใจอยู่เล็กๆว่าเขากำลังคิดถึงอ้อนจริงๆหรอเพราะอ้อนก็รู้สึกอ้อนแก่แล้วอ้อนเนี่ยอายุมากขึ้นแล้วอ้อนจะไหวหรือเปล่าแต่ท้ายสุดแล้วยังไงก็คงต้องรอลุ้นกันแหละค่ะว่าจะได้มีโอกาสเห็นเธอผ่านทางหน้าจอทีวีอีกครั้งหรือไม่ค่ะ